ในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีการปรากฏตัวรูปถ่ายจากกองถ่ายซีรีส์ The Flash และเราจะได้เห็นถึงการปรากฏตัวของสอง speedster คนใหม่ที่ยังไม่รู้เจตนาของพวกเขาว่าจะมาดีหรือมาร้าย แต่จากรูปของ speedster นี่เองทำให้ผมอยากทบทวนความทรงจำตลอด แปด ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงปัจจุบัน ว่ามีการปรากฏตัวของ speedster หรือคนที่มีพลังความเร็วมาแล้วกี่คน แล้วจะมีใครกันบ้าง เชิญรับชม มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ speedster speedster คือคนที่มีพลังความเร็ว ซึ่งแหล่งพลังงานของพวกเขานั้นมาจากสถานที่ที่เรียกว่า Speed Force ถือกำเนิดมาตั้งแต่จักรวาลได้ถูกสร้างขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับพลังงานมาจากสถานที่แห่งนี้ เพราะบางคนก็ใช้ประโยชน์จากความรู้ที่มีสร้างขั้วตรงข้ามอย่าง Speed Force ด้านลบมาใช้เอง และบางคนก็ยอมเป็นทาสของยาเพื่อที่จะเป็น speedster เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะพาทุกท่านเข้าไปยังโลกของ speedster จุดเริ่มต้นมาจากสอง speedster จากอนาคตที่เป็นคู่ปรับกัน แต่ทำการต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนโผล่มายังยุคปัจจุบัน ในบ้านหลังหนึ่งที่ครอบครัวอาเลนอาศัยอยู่ speedster ในชุดสีเหลืองได้ทำการสังหารหญิงคนหนึ่งในบ้าน และจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถูกจ้องมองโดยหนูน้อยวัยสิบขวบอย่างแบร์รี่อาเลน ชายในชุดสีเหลืองกำลังที่จะจัดการกับแบร์รี่ แต่ทันใดนั้น speedster ในชุดสีแดงก็ได้ทำการช่วยเหลือแบร์รี่ จนเขาได้หายตัวไป และจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้แม่ของแบร์รี่ตาย ตำรวจไม่สามารถหาหลักฐานถึงคนฆาตกรรมในครั้งนี้ได้ พ่อของแบร์รี่จึงถูกดำเนินคดีในข้อหาฆาตกรรมภรรยาตัวเอง แต่แบร์รี่รู้ดีว่าคนที่ทำนั้นไม่ใช่พ่อของเขา เขาพยายามบอกกับทุกคนว่าสายฟ้าสีเหลืองต่างหากที่เป็นคนทำ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ แบร์รี่มีความฝังใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อโตขึ้นเขาได้เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยด้านนิติวิทยา เมื่อจบมาก็ทำงานให้กับสถานีตำรวจในหน่วยพิสูจน์หลักฐาน และในวันหนึ่งวันที่มีฝนฟ้าคะนอง สถาบันวิจัยเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ Star Lab ได้ทำการเปิดเครื่องเร่งอนุภาค สิ่งประดิษฐ์ที่จะนำความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีมาสู่เมือง แต่มันก็เกิดข้อผิดพลาด อนุภาคที่อยู่ภายใน Star Lab ได้เกิดการระเบิด รัศมีของมันกระจายไปทั่วเมือง จนมีผู้คนมากมายได้รับผลกระทบในครั้งนี้ แบร์รี่เองก็เช่นกัน ที่ถูกอนุภาคนี้ผ่าเข้าร่าง จนร่างกายเข้าสู่อาการโคม่าเป็นเวลา เก้า เดือน เมื่อตื่นมาเขาก็พบว่าตัวเองมีพลังความเร็วที่ไม่น่าเป็นไปได้ ทำให้เรื่องราวในอดีตที่เขาไม่มีวันลืมเรื่องสายฟ้าที่เป็นคนฆ่าแม่ของเขาได้ถูกรื้อฟื้น ไม่นานจากนั้นหลังจากที่แบร์รี่กลายเป็น The Flash อย่างเต็มตัว ฝันร้ายก็ได้กลับมา ชายในชุดสีเหลืองหรืออีกชื่อ Reverse Flash ได้ทำการเข้าจัดการกับแบร์รี่โดยที่ไม่รู้เจตนาที่แท้จริงของเขา แต่เมื่อหลายต่อหลายครั้งแบร์รี่เกิดความคลางแคลงใจว่าภายใต้หน้ากากที่แสนอำมหิตนี้เขาคือใคร จนเชื่อมโยงไปถึงคนใกล้ตัวอย่างด็อกเตอร์ฮาริสันเวลเจ้าของ Star Lab คนที่ทำให้เครื่องเร่งอนุภาคระเบิด แต่เขาเองก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือแบร์รี่ในตอนที่โคม่า คอยให้คำแนะนำในยามที่แบร์รี่ไม่สามารถก้าวผ่านเหตุการณ์ที่ยากลำบาก มันไม่น่าที่จะเป็นเขาได้ เพราะจากเหตุการณ์ที่เครื่องเร่งอนุภาคระเบิด เขาก็กลายเป็นคนพิการ ทีมแฟลชคนอื่นเชื่ออย่างนั้น แต่ดอกเตอร์เวลก็ได้โป๊แตก เพราะพลังที่ซิสโก้มี เขายังจำเหตุการณ์ในอดีตได้ เส้นเวลาที่ดอกเตอร์เวลยอมรับว่าเขาคือใคร แท้จริงแล้วเขามาจากอนาคต ชื่อจริงๆของเขาก็คือเอลบาสตอน ในอนาคตนั้นเขาและแฟลชเป็นศัตรูคู่อาฆาตกัน แต่พวกเขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะฆ่ากันและกัน เขาจึงได้ย้อนเวลามายังยุคปัจจุบันเพื่อกำจัดแบร์รี่ในตอนเด็ก เพื่อในอนาคตจะได้ไม่มีแฟลช แต่แฟลชในอนาคตได้เข้ามาช่วยเหลือตัวเองตอนเด็ก ทอนที่โกรธมากจึงได้สังหารแม่ของแบร์รี่แทน และเขาก็จะกลับอนาคต แต่ผลจากการต่อสู้ทำให้พลังความเร็วของเขาไม่เสถียรจนไม่สามารถสร้าง Speed Force เพื่อกลับไปอนาคต จนต้องติดอยู่ในอดีต เขาจึงได้ทำการวางแผนฆาตกรรมดอกเตอร์ฮาริสันเวลตัวจริง และได้ใช้เทคโนโลยีจากอนาคตสวมรอยเป็นดอกเตอร์เวลนับแต่นั้น ทางเดียวที่เขาจะได้กลับไปในอนาคต คือต้องการสร้างแฟลชขึ้นมา จึงได้ทำการสร้างข้อผิดพลาดจนเครื่องเร่งอนุภาคได้ระเบิด ทำให้แบร์รี่กลายเป็นแฟลช ทำให้แบร์รี่เร็วขึ้น เร็วพอที่จะสร้าง Speed Force เพื่อให้เขาได้กลับบ้าน แต่แบร์รี่ไม่ยอมทำตาม จึงเกิดการปะทะร่างกายกัน จนเอ็ดดี้นายตำรวจที่เป็นต้นตระกูลสายเลือดเดียวกับทอน ได้ทำการสละชีวิตตัวเองเพื่อลบทอนออกจากประวัติศาสตร์ ทุกอย่างเหมือนจะจบลง แต่หลุมดำได้ถือกำเนิดในใจกลางของเซ็นทรัลซิตี้ และหลุมดำที่ว่าก็ได้ไปเชื่อมโยงกับอีกจักรวาล จนนำพา speedster อีกคนมายังโลกแห่งนี้ เจแกริก หรืออีกชื่อแฟลชจากเอิร์ธทู เขามาที่นี่เพื่อเตือนถึงภัยร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะเขาเองไม่ใช่ speedster คนเดียวที่ถูกดูดมายังโลกแห่งนี้ ยังมีอีกคนที่ชั่วร้ายมาก เขามีชื่อว่าซูม เจได้ถูกซูมขโมยพลังไป และเขาคิดว่าเป้าหมายต่อไปของซูม ก็คือการมากำจัดแบร์รี่และขโมยพลังเหมือนกับเขา พวกเขาจึงได้ร่วมมือกัน แต่ก็ไม่อาจชนะซูมได้ ดอกเตอร์เวลจากโลกของเจ จึงมาร่วมมือกันด้วยอีกคน เพราะลูกสาวของเขาก็ได้ถูกซูมจับไป แม้สมาชิกจะมีมาก แต่ก็ไม่อาจสู้กับซูมได้ จนเจพลาดท่าถูกซูมฆ่าและดึงหายไปยังเอิร์ธทู แต่ด้วยพลังของซิสโก้ทำให้รู้ความจริงที่ว่าภายใต้หน้ากากของซูมนั้นก็คือเจ เจหลอกทุกคนเมื่อหาข้อมูลจนค้นพบประวัติ และชื่อที่แท้จริงของเขา แท้จริงแล้วเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องชื่อฮันเตอร์โซโลมอน เขาถูกจับในข้อหาฆาตกรรมคนไปมากกว่า ยี่สิบสาม ศพ และถูกจับไปบำบัดที่โรงพยาบาลจิตเวช บำบัดโดยการใช้ไฟฟ้าช็อตทุกวันเพื่อลบแรงกระตุ้นในการฆ่า แต่ในวันนั้นที่ Earth ทู เครื่องเร่งอนุภาคก็ได้ระเบิดเช่นเดียวกัน จากนั้นซูมก็ได้ถือกำเนิด แต่วาระสุดท้ายของชายคนนี้ก็มาถึง ผลจากการที่เขาเข้าไปข้องเกี่ยวกับเส้นเวลามากจนเกินไป ทำให้ภูตแห่งเวลาได้เปลี่ยนสภาพเขาให้กลายเป็นแบล็กแฟลช ยมทูตที่คอยกำจัด speedster ที่ริอาจเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ ทาจิโทรี speedster สาวคนแรกที่เคยปรากฏตัวต่อหน้าทีมแฟลช เธอใช้พลังความเร็วในทางที่ผิด จนปะทะร่างกายกับแฟลชอยู่หลายครั้ง เธอเร็วมาก มากกว่าแบรี่ด้วยซ้ำ เคทลินที่นึกสงสัย เพราะเธอนั้นเคยพัฒนาสารชนิดหนึ่งขึ้นมา เพื่อจัดรูปแบบแมทริกนอกเซลล์ และเธอได้ให้เพื่อนของเธอ เอไลซาฮาร์บอน ช่วยวิจัย โดยให้ข้อมูลสารตั้งต้นไปแค่หนึ่งส่วน และเอไลซาก็ใช้วิศวกรรมย้อนกลับ สังเคราะห์สารตัวนี้ขึ้นมาใหม่ และฉีดเข้าร่างจนมีพลังความเร็ว เธอเสพติดมันและไม่ยอมหยุดใช้ สารตัวนี้มันจึงทำลายระบบเซลล์ทั่วร่างของเธอ จนเธอได้สลายไป แฟลชจาก Earth ทรี หรือเจแกริก เขาคนนี้เคยถูกซูมจับไปขัง และถูกสวมรอยทั้งชื่อและตัวตน แต่เขาก็ถูกช่วยโดยทีมแฟลช เจเป็น speedster จาก Earth ทรี เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา ซึ่งใบหน้าของเขานั้นก็ได้ไปเหมือนพ่อของแบรี่เป็นอย่างมาก The Arrival หรือ เอ็ดเวิร์ด คาริส เป็น speedster ในไทม์ไลน์ Flashpoint เป็นอาชญากรที่มีพลังความเร็ว แต่สุดท้ายเขาก็ตายด้วยกระสุนปืน และเมื่อเส้นเวลา Flashpoint ได้หายไป เขากลับมามีชีวิตและเป็นแค่คนธรรมดา แต่อัลครามี่วายร้ายที่คอยปั่นหัวเอ็ดเวิร์ดให้ยอมรับชะตากรรม และเขาจะได้รับพลังคืน และจะกลายเป็น speedster อีกครั้ง ครั้งนี้เอ็ดเวิร์ดที่มีพลังและจดจำทุกสิ่งที่ถูกลบหายไปได้ จะเข้าต่อกรกับแฟลช แต่ด้วยที่เขาไม่ใช่คู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อ จึงต้องลงไปนอนกลิ้ง และโดนจับไป ผู้อยู่เบื้องหลังไม่พอใจเลยฆ่าทิ้งซะเลย เจสซี่ควิก หรือเจสซี่เวล ลูกสาวของดอกเตอร์เวลจาก Earth ทู เธอเคยถูกซูมจับไป และเมื่อทีมแฟลชได้ทำการช่วยเหลือ เธอจึงมาอาศัยอยู่ที่สตาร์แล็บ และในคืนหนึ่ง หลังจากที่แบรี่ถูกซูมเอาพลังไป ทำให้เขาไร้พลัง ชาวสตาร์แล็บจึงได้สร้างเครื่องเร่งอนุภาคขนาดเล็กขึ้นมา เพื่อเอาพลัง Speed Force เข้าร่างของแบรี่ และมันได้ผล แต่สสารมืดที่ปล่อยออกมา มันได้กระจายไปทั่วทางเดินของสตาร์แล็บ และเจสซี่ก็ได้รับสสารนี้จนสลบไปและเข้าสู่อาการโคม่า แต่ด้วยพลังของแบรี่ที่ถ่ายโอน Speed Force และทำให้เจสซี่ฟื้น จากนั้นไม่นานเธอเริ่มมีพลังความเร็ว และได้ใช้ชื่อว่าเจสซี่ควิกตามที่พ่อของเธอตั้งให้ และกลายเป็นแฟลชจาก Earth ทู ตั้งแต่นั้น คิดแฟลชหรือวอลลี่เวส เขาปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่สอง เป็นลูกชายแท้ๆของโจ แต่เมื่อหลายสิบปีก่อน แม่ของเขาได้ติดยาเสพติด โจพาเธอไปรักษา แต่เธอก็ได้หนีไป โดยที่โจไม่รู้เลยว่า ในตอนนั้นแม่ของวอลลี่ได้ตั้งครรภ์ ซึ่งก็คือวอลลี่ เวลาผ่านไปเธอได้กลับมาฝากให้โจดูแลวอลลี่ก่อนที่เธอจะตาย ทั้งโจ ไอริส และวอลลี่ก็เริ่มปรับความเข้าใจกัน จนสนิทกันในที่สุด ในเส้นเวลาแฟลชพอยต์นั้น วอลลี่เองก็เคยเป็น speedster ในนามคิดแฟลช แต่ด้วยความห้าวและไม่ฟังใคร จนทำให้เขาบาดเจ็บอย่างหนัก แต่แบร์รี่ก็ได้ทำการลบไทม์ไลน์แฟลชพอยต์ทิ้ง และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อัลคามีปั่นหัววอลลี่จนเขาตกอยู่ในภวังค์สัมผัสกับศิลาและดึงพลังจากไทม์ไลน์แฟลชพอยต์คืน และเขาก็ได้กลายเป็น speedster ในเส้นเวลาปกติ และใช้ชื่อเดิมในนาม คิดแฟลช ซาเวทาหรือ อนาคตของแฟลช ซาเวทาตามตำนานเขาคือมนุษย์คนแรกที่มีพลังความเร็วจากก้อนศิลา ใครๆต่างเรียกเขาว่าเทพเจ้าแห่งความเร็ว เร็วจนมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถมองเห็นเขาได้ แม้เขาจะอยู่นิ่งๆ มีเพียง speedster เท่านั้นที่สามารถมองเห็นกายนี้ของเขาได้ แต่ก็ไม่อาจสู้ได้เลยสักนิด แต่แล้วแบร์รี่ก็เริ่มคิดอะไรบางอย่างถึงคำพูดต่างๆของซาเวทาทำให้เขารู้เลยว่าภายใต้ชุดเกราะนี้นั่นคือตัวของเขาเอง แฟลชในอนาคต การพบกันของแบร์รี่และซาเวทา มันเหมือนลูปของเวลา เพราะในอนาคตแฟลชไม่สามารถสู้กับซาเวทาได้ จึงได้พาร่างต่างเวลามาช่วยสู้ แต่แฟลชในอนาคตคนนั้นได้ตายจากการต่อสู้ ร่างต่างเวลาที่รอด ก็คือตัวของซาเวทา เขาได้น้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวเองไม่ใช่แบร์รี่อเลนที่ทุกคนรัก เขาจึงได้ย้อนเวลาไปสร้างตำนานเทพเจ้าแห่งความเร็วขึ้นมา และมาช่วงเวลาปัจจุบันเพื่อสังหารไอริส ให้แบร์รี่คนปัจจุบันเข้าสู่ด้านมืด และเมื่อถึงตอนนั้นซาเวทาก็จะได้เกิดใหม่อีกครั้ง แต่มันก็ผิดแผน เอช อาร์ Well หรือ ด็อกเตอร์ เวลจาก Earth สิบเก้า ได้ทำการสละชีวิตตัวเองจนไทม์ไลน์เปลี่ยน ซาเวทา ที่อ้างตนว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเร็ว แต่สุดท้ายก็โดนกระสุนปืนลั่นไกจนเขาตายในที่สุด แฟลชในไทม์ไลน์ที่ไอริสตาย แบร์รี่อเลนอีกเส้นเวลาที่โศกเศร้ากับการจากไปของไอริสทำให้เขาปิดกั้นตนเองจากเพื่อนและครอบครัว แต่เมื่อเขาพบกับแบร์รี่อเลนคนปัจจุบันทำให้เขาเข้าใจหลายสิ่งและหลุดพ้นจากพันธนาการที่รั้งเขาไว้ไม่ให้ก้าวสู่อนาคต Exalted Man หรือแฟลชจาก Earth สิบเก้า ปรากฏตัวในซีซั่นที่สามตอนที่สิบสี่ โผล่มาเพียงไม่กี่วินาทีจึงไม่มีข้อมูลมาก ไอริสเวสในซีซั่นที่สี่ตอนที่สิบหก มี metahuman คนหนึ่งที่ใช้พลังโดยที่ไม่ตั้งใจทำให้ความเร็วทั้งหมดในตัวของแบร์รี่ถูกถ่ายโอนไปยังไอริสทำให้เธอมีพลัง แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะคืนพลังนี้ให้กับแบร์รี่ เอ็กซ์ เอส หรือ นอร่า เวส อัลเลน ลูกสาวแท้ๆของแบร์รี่และไอริสที่มาจากอนาคต เธอนั้นมีพลังความเร็วมาโดยกำเนิด แต่ไอริสเลือกที่จะปิดกั้นพลังของเธอ ทำให้เธอคิดว่าตัวเองเป็นเพียงคนธรรมดา เมื่อรู้ความจริงเธอไม่พอใจเป็นอย่างมาก เรื่องที่ไอริสโกหกเธอและน้อยใจในเวลาที่เธอต้องการใครสักคนมาโอบกอด ทำไมคนคนนั้นถึงไม่อยู่ เธอคิดถึงแบร์รี่ แม้เขาจะตายไปแล้ว เธอก็ยังคิดถึง เมื่อไอริสเลือกที่จะปิดบังเธอ เธอก็ไม่สามารถเชื่อใจไอริสได้อีก และในยุคนี้ speedster คนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือทอนหรือเวสแฟลชเป็นเพียงคนเดียวที่จะช่วยเธอได้ทั้งเรื่องการวิ่งและเทคนิคการเดินทางข้ามเวลา ทำให้เธอรู้ว่าแบร์รี่นั้นคือแฟลช นอร่าได้เดินทางมายังยุคปัจจุบัน เพื่อใช้ชีวิตร่วมกับแบร์รี่ให้มากที่สุด แต่ความลับของเธอก็ถูกเชอร์ล็อกเวลเปิดเผย เรื่องที่คนสอนเธอในเรื่องความเร็วก็คือรีเวิร์สแฟลช คนที่แบร์รี่เกลียดมากที่สุดในชีวิต ทำเอาเกิดความผิดใจกัน แต่แบร์รี่ก็เลือกที่จะให้อภัยนอร่า แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขย่อมผ่านไปเร็วเสมอ ผลจากการที่ทีมแฟลชทำลาย grid ของซิเคดา ทำให้เกิดไทม์ไลน์ใหม่ ตัวตนของนอร่าจึงถูกลบหายไป The Flash จาก Event Elseworld The Monitor อยากทดสอบมนุษย์ในจักรวาลว่าคู่ควรหรือไม่ จึงได้มอบหนังสือที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลกให้กับมนุษย์คนหนึ่งที่มีความทะเยอทะยาน ทำเอาตัวตนของฮีโร่สองคนได้เปลี่ยนไป The Flash และ Green Arrow ถูกสลับตัวตนกัน Oliver Queen ได้กลายเป็น The Flash ส่วน Barry Allen ก็กลายเป็น Green Arrow Dark Flash แบร์รี่ที่โดนเลือดของแรมซี่เข้าไปในร่างกายของเขา ทำให้เขาถูกปั่นหัวจนแทบจะเป็นบ้า และสุดท้ายเลือดของแรมซี่ก็ได้ครอบงำจิตใจและร่างกายของแบร์รี่ให้กลายเป็นทาสรับใช้ของเขา ทีมแฟลชก็เอาชนะแรมซี่ได้ แบร์รี่ก็กลับมาเป็นตัวของตัวเอง แฟลช Earth เก้าสิบ แบร์รี่ อัลเลนในอีกจักรวาลได้มาเตือนแบร์รี่จักรวาลหลักถึงภัยร้ายที่กำลังจะมาถึง และเขาคนนี้ก็คือคนเดียวกับทีวีซีรีส์ที่เคยฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และบทบาทของเขาก็มาสิ้นสุดลงในอีเวนต์ Crisis on Infinite Earth ที่ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยจักรวาล ถือเป็นบทสรุปที่มีค่าและน่าจดจำพอสมควรกับ The Flash Earth เก้าสิบ Flash Earth ดี ซี อี ยู แบร์รี่ อัลเลนจากจักรวาลภาพยนตร์ได้มาเจอกับแบร์รี่โดยบังเอิญใน Speed Force แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟน ดี ซี เป็นอย่างมาก รวมถึงผมด้วย และอยากให้มาเจอกันอีก แต่ก็น่าเป็นห่วง เพราะตอนนี้ นักแสดงผู้รับบท The Flash ในภาพยนตร์มีข่าวฉาวมากมายในช่วงนี้ อาจมีผลกระทบต่อภาพยนตร์เรื่องต่อไปในอนาคต Godspeed หรือ August Hart ซึ่ง August Hart มีอยู่สองไทม์ไลน์ด้วยกัน ไทม์ไลน์ในอนาคตที่นอร่าจากมา เขาคือ speedster ที่ใช้ยาเพื่อเพิ่มความเร็ว เป็นเพียง speedster ขี้ยาไม่สมชื่อแห่งเทพเจ้าแห่งความเร็วเลยสักนิด แต่แล้วเส้นเวลาก็ได้เปลี่ยน ไทม์ไลน์นี้จึงไม่เคยเกิดขึ้น และปัจจุบันก็ได้มีออกัสฮาร์ตซึ่งปรากฏตัว และคราวนี้เข้ามากับพลพรรคที่พร้อมมาท้าไฝว้ทีมแฟลช Impulse หรือบาร์ต อัลเลน ลูกชายของแบร์รี่และไอริสที่มาจากอนาคตเพื่อช่วยเหลือทีมแฟลชในการกำจัดก็อดสปีด และ speedster อีกสองคนที่คาดการณ์ว่าจะมีบทบาทในซีซั่นที่ แปด คนแรก ควาสทิก ซึ่งในซีรีส์ยังไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ ถ้าที่ผมหาข้อมูลมา เธอคือมีนาดาวัน เธอถูกฟ้าผ่าระหว่างเกิดพายุ Speed Force และกลายเป็น speedster อีกคนที่มีการปรากฏตัวภาพคือชายในชุดสีดำ ซึ่งนักแสดงที่สวมชุดนี้อยู่ก็คือทอมคาวาน่า ผู้รับบทรีเวิร์สแฟลชและดรเวล อาจมีการอัปเดตว่าเขาคือใครในอนาคต อันนี้ก็ต้องมารุ้นกัน อีกคนที่ไม่แน่ใจว่าเธอจะเป็น speedster ในซีรีส์นี้หรือเปล่า นั่นคือเอเวอรี่โฮ speedster อีกคนที่ได้รับพลังมาจากพายุ Speed Force และนี่ก็เป็นทั้งหมดหรือเกือบจะทั้งหมดอีกแล้วนะครับ ก็โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ